โอ้ย
จูบเปียกอีกแล้ว
ไลฟ์สดอีกแล้วน่ะ
อันนี้ไลฟ์สด นะดิจูบแบบเนี้ยดูดิหน้ามาก็เปียกเนี่ย
นะคะใครดู
ไม่เห็นเจ้าสาวอีกคนนึง หาเจ้าสาวอีกคู่นึงไม่เจออ๋ออยู่นู่น
อาเมน
อามีน อัสสลามุอะลัยกุมทุกคนค่ะ
โอ้โห15 คน
ตอนนั้นในที่ปอแล้ว
คนโคตรเยอะไลฟ์ไปไม่นาน
ปอแล้ว
วัยรุ่นวัยรุ่น
อามีน อามีน
มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลา มุฮัมมัด
มา
ข้างนี้
เป็นพยานให้สามีแต่งภรรยาคนที่สอง อันนี้สามีเขาเองแต่งภรรยาคนที่สาม อันนี้มีหุ้นด้วยไม่ใช่หรอ
125 บาทไทยเนี่ยนะครับไม่ใช่125 ดินาร์
อันนี้ภรรยาคนที่สองนะคะเอ้ยภรรยาคนที่สองร้องไห้หรอ โอ้ภรรยาคนที่สองโอเคเข้าใจเข้าใจ เสียใจดีไหมอ่ะ เสียใจโอ้ลูกจุก ภรรยาคนที่หนึ่งค่ะ ภรรยาคนที่หนึ่งค่ะ
คนที่สอง
มีเยอะ
สามสามหอมสองหน่อยเร็วสามสามหอมสองหน่อยเร็ว เตรียมส่งเจ้าสาวเข้าห้องหอนะคะ ไปส่งสามีเข้าห้องหอกับภรรยาคนที่สาม iPad นี่อยู่ไหนอ่ะ อันเหรอ อะไร